จะไม่ให้บาปเกิด ตั้งหลักอย่างนี้ตลอด และเราต้องไปสัมพันธ์กับคนมีกิเลสเนี่ย หยาบๆเงี้ยบางที หรือคนวิปริตมนสิการก็เยอะใช่ไหม มันถึงบอกว่าเรา เราจะไปหวังว่าไปสัมพันธ์กับเขา เราจะได้กุศลจากเขาเนี่ย หรือเขาจะเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยยากขึ้น เราต้องตั้งหลักว่า หนึ่ง เรานี่แหละ จะทำตนเองเป็นกัลยาณมิตรกับบุคคลอื่น คือไม่ให้ลืมตนเนี่ย ไม่ให้ลืมตนด้วยการตั้งสติไว้ และในขณะเดียวกันก็คือถ้าเกิดความเครียดขึ้นมาเนี่ย ต้องทันที ต้องละทันที ต้องละทันที บางทีเนี่ยนั่งฟังคนลำพันเป็น ไม่รู้เท่าไหร่ เขาก็พูดของเขาไปเรื่อย แล้วก็ฟัง ใจ ใจเราจะวูบวาบไม่ได้ ต้องตั้งสติในการฟัง ตอนนั้นต้องตั้งกรุณาจิต หรือตั้งเมตตาจิต หรือตั้งมุทิตาจิต หรือตั้งอุเบกขาจิต หรือตั้งขันติ หรือตั้งความเพียรอะไรต่างๆเนี่ย โอ้ยต้องปรับตลอด ปรับใจตัวเองตลอดในขณะที่เราจะต้องสัมพันธ์ เพราะมันเหมือนรถวิ่ง เดี๋ยวมัน เอาขึ้นสูง เอาเดี๋ยวลงต่ำ เอาเดี๋ยวเป็นน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหลุมเป็นบ่อ เอาเดี๋ยวทางเรียบ เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวต้องเลี้ยวขวา เป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเลย พอเราสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ย พระอาจารย์จะไม่อินกับมันไง ไม่ใช่เขาพูดให้โลภก็โลภ พูดให้โกรธก็โกรธไม่เลย ตั้งสติไว้ และเราต่างหากที่จะพยุงให้ ให้ ให้เขาเนี่ยเข้าลุกเข้าที่เข้าทาง ขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ดูสังเกต สังเกต มนสิการ นี่ขนาดนั้น อ้าว เดี๋ยวสัมพันธ์กับคนนั้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวคนนี้มาอีกแล้ว ต้องปรับให้ทันสถานการณ์นะ ไม่ได้คิดว่า เออ เราจะนั่นไง หนึ่งตั้งหลักยังไง ทำยังไงใจจะไม่ป่วย จิตของเราจะไม่ป่วย ไม่วูบวาบไปตามสภาพ เอ่อ สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งเร้านั้นๆ เนี่ยตรงเนี้ย บางคน เอ่อ เขาจะมากราบ บางคนเขาต้องการอยากจะถาม บางคนเขายังเนี่ยเบ็ดเสร็จเวลานี้แต่ละคนเดินมาเนี่ย บางทีเป็นก็จะเป็นร้อยไงที่มา แล้วก็มองสังเกต บางคนมาก็เนี่ย เอ่อ จำได้ไหม <laughs> เมื่อสามปีที่แล้วไปหาท่าน นึกในใจโอเค มันเป็นความผิดของอาตมา ความจำอาตมาไม่ดี สามปี สามปีมาก็นึก นี่สามปี แล้วยังเล่าแล้ว โอ้โหเนี่ย เอ่อ ท่านยังให้นู้นมานี่มาเรานึก โอ้ให้แต่เมื่อไหร่ <laughs> โอ้ เข้าใจแล้ว นี่คือจุดบอด จุดบอด พระพุทธเจ้าไม่เป็นแบบนั้น เอ่อ พระพุทธเจ้าเนี่ย อุปกะเนี่ย เจอพระพุทธเจ้าในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกจากโพธิมณฑลไปโปรดปัญญวคี แล้วก็หายวับไปตั้งนานเลย ใช่ไหม พอเห็นอีกที พระเจ้าทักก่อน คือ คือต้องการบอกพวกท่านทั้งหลายว่าสติสัมปชัญญะนี่สำคัญมากนะ คนบางคนบอกเจริญสติปัฏฐานแต่จำใครไม่ค่อยได้เนี่ย อันนี้สติปัฏฐานมั่ว คือพระอาจารย์เนี่ยเป็นคนสติปัฏฐานมั่วคืออย่างนี้ คือจริงๆพระอาจารย์ไม่ได้ไปมั่วเพราะว่าไปจำเขาไม่ได้ แต่เป็นมนสิการใส่ใจว่าจะไม่จำใคร ไม่จำใคร พระอาจารย์มีมุมนี้ของพระอาจารย์มาตลอด จะไม่จำคนเยอะ เพราะสมัยก่อนมีความรู้สึกว่ามันรกรุงรัง เราจะจำแต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเราจะไม่ให้จิตเราหลุดจากพระธรรมคำสอนพระเจ้า เป็นแบบนี้ เวลาใครพูดอะไรทั้งหลายที่ออกนอกลู่นอกทางที่ไม่ใช่ทำคำสอนทั้งหลายเนี่ย พระอาจารย์ปิดสวิตช์ไง เป็นคนปิดสวิตช์ในเรื่องเหล่านี้ ต่อให้เขามาพรรณนาทั้งวัน พระอาจารย์ฟังได้จริง แต่ตอนนั้นน่ะ พระอาจารย์ก็มนสิการเรื่องอื่น